ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันแบบงงๆนะครับ มีพระรางวัลติดด้วยกันนะครับ สององค์นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ผมก็จะบอกว่าไฮไลท์ของคลิปเรานี้ก็คือ สององค์นี้เลยครับ ได้ของดีมาจากงานประกวดพระเครื่องนะครับ นี่ได้เสร็จแล้วก็มาส่งกันเลยนะครับ ก็จะบอกว่ามีมาส่งกันประมาณ ก็ไม่รู้ว่าว่าว่ากี่ชิ้นนะครับ แต่ผมก็ติดที่หนึ่งที่สองมาก็ดีใจนะครับ วันนี้ส่งส่งมามามีสองเนื้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้พี่ๆชมกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมมีเยอะจัง ก็เดินได้มาจากงานนี่แหละครับเนี่ย เดินเพลินๆนะครับ เจอฟุกบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ธรรมดานะครับ อ่า อ่า งานประกวดที่ หอการค้านะครับ ที่ลพบุรีนะครับ วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นกล่องกันเลยครับ พอดีภูมิใจนะครับ ติดอีกแล้วนะครับ คู่กันไปเลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ โอ้โห สุดสวยของเรานะครับ ลงไปก็ คู่แข่งอาจจะไม่ชนะเรานะ เพราะเราได้ที่หนึ่งที่สองมาเลยครับ ได้เป็นแชมป์เลยนะครับเนี่ย นี่ดูความสวยวิ้งของเขานะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็ดูและพิจารณาเอานะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นปกนะครับ ใบงานให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นปกให้ดูนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟนะครับ โอ้โห สุดๆนะครับ ก็วันไฮไลท์ของเราก็มีสองชิ้นด้วยกันนะสองเนื้อด้วยนะครับ นี่เป็นลายลงรายการเดียวกันเลยนะครับ ที่แรกผมก็กะจะเอาลงองค์ละวันนะ แต่ก็เดี๋ยวพี่ๆจะอดใจไม่ไหวนะครับ เอามาลงให้พี่ๆดูกันเลยนะครับ วันเดียวกันไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออ่าสำริดนะครับ สำริดเงินนะครับ ออก นี่นะครับ โอ้โห ผมรู้เลยนะครับ ถ้าลงไปแล้วจะมีใครโทรมาถามเนี่ย ผม ผมรู้เลยว่าพี่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นนี่น่าจะดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าดูก็อย่าช้านะครับ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ โอ้โห นี่อันนี้ติดที่สองนะครับ อันนี้จะมี มีเป็นจานด้วยนะครับเนี่ย มีเป็นจานด้วย นะครับ เผื่อไม่เห็นนะครับ จะมีจานบางๆให้เห็นนะครับ ถ้ากล้องส่องอาจจะเห็นนะครับ เดี๋ยวลองเอากล้องส่องกัน ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วกล้อง โอ้โห เบอร์ใหญ่เลยนะครับ แหม่ต้องขออภัยนะครับ นี่ติดที่สองของเรานะครับ สวยวิ้งวิ้งเลยนะครับ มาเทียบกันเลยนะครับ ที่หนึ่งกับที่สองนะครับ นี่ที่หนึ่งและที่สองของเรานะครับ โอ้โห อันนี้ให้ชมกันเพลินๆไปเลยนะครับ ติดงานประกวดพระเครื่องนะครับ ก็ช่องเราช่องเล็กๆเล็กๆนะครับ ก็มีพระติดรางวัลเหมือนช่องใหญ่ๆเขาสักทีนะครับ ก็ภูมิใจเป็นธรรมดานะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นในโซนของของเก่านะครับ ก็มีของใหม่แถวล่างเอามาคละๆให้พี่ๆดูกันนะครับ นี่นี่ก็เป็นพระ เป็นเรียกว่าเนื้อดีนะ เป็นนั่ง เป็นพระนั่งอยู่บนดอกบัวหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับ เคยลงไปแล้วก็มีคนทักมาถามเหมือนกันนะครับ สงสัยจะยังไม่โดนราคากันวันนี้ก็เอามาลงให้หายคิดถึงนะ เผื่อใครที่สงสัยว่ายังอยู่อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ยังอยู่นะครับ วันนี้หลายชิ้นนะทั้งรูปรูปหล่อนะครับ แล้วก็ตะกรุดนะ วันนี้ได้ตะกรุดมาด้วยนะครับหนึ่งชิ้น นี่เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ลงให้ดูกันจนเบื่อนะครับ องค์นี้ อีกองค์หนึ่งขายไปแล้วนะครับ นี่ใครใส่หลวงพ่อกวยนะครับ ต้องโดนนะครับ เก่าสวยวิ้งนะครับ เนื้อเนียนๆอย่างนี้ ท่านใดที่เห็นไม่ชัดก็ลองสต็อปแล้วก็หยุดดูก่อนก็ได้นะครับ ดูช้าๆดูกันเพลินๆนะครับ ช่องเรามือใหม่หัดส่องนะครับ ถ้าไม่หนำใจก็ทักมาขอดูรูปได้นะครับ ต่อไปนี้เป็นระฆังหลังคอนะครับ โอ้โห ได้ของดีมาอีกแล้วนะครับ นี่ของดีของค่ำคืนนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้โห ก็เดินงานก็พอได้ประสบการณ์แล้วก็พอได้ของด้วยนะครับ เอามาให้พี่ๆดูนะครับ เมื่อวานปิดไปแค่ชิ้นเดียวนะครับ ปิดไปแค่หลวงอ่าหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบองค์ไหนชิ้นไหนก็ทักมาสอบถามอุดหนุนกันได้เลยนะครับ <laughs> เผื่อเป็นค่าขนมให้ผมนะครับ ขออภัยนะ นี่ชิ้นต่อมาเป็นเต่านะครับ หลวงพ่อเงินอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ สวยธรรมชาตินะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ สายหล่อโบราณนะฮะหลวงพ่อเงินวันนี้เข้ามาชมผมว่าต้องไม่ผิดหวังนะครับ ต้องไม่ผิดหวังเป็นแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นจอบนะครับวันนี้พอดีมี พี่ผู้ใหญ่นะครับหลายท่านทักถามมากันเยอะนะครับนี่เห็นพวกเม็ดแร่พวกอะไรนะครับที่เขาบอกกัน นะครับ มาลงอีกทีนะครับให้พี่ๆเห็นกัน นะครับ ยังอยู่อยู่นะครับยังอยู่ ในคลิปผมก็ว่าน่าจะชัดเจนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็เปิดราคาไว้นะครับก็ทัก inbox ไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ต่อไปเป็น รูปหล่อนะครับ หลวงพ่ออะไรนะครับนี่มาดูกันนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เป็นสังกัจจายหรือเปล่านะครับทรงแบบนี้นะครับ นะครับนะครับ สังกัจจายพ่อเดิมนะครับ ใครที่เป็นสายนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมก็เจอแปลกๆสวยๆก็มาให้พี่ๆดูกันนี่แหละ นะครับ พอได้ค่าขนมไปวันๆนะครับ รายได้รายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับ หลายท่านก็งงๆว่าทำไมผมไม่ยัง <laughs> หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้อายุผมนะว่าผมอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็อายุสิบเก้านะครับ ยังยังเรียนอยู่นะครับ พี่ๆหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไม ออกมาหาพระเองได้อะไรอย่างงี้นะครับก็พอได้ออกตลาดพระกับพ่อบ้างอะไรแบบนี้นะครับ พอได้ซื้อได้ขายนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะผมไม่รู้ว่าผมเคยเอาลงยังเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะที่เจอแล้วก็ชอบนะครับ ใครที่เข้ามารับชมพระเครื่องแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกนะครับหรือจะติดต่อ add ไลน์มาได้นะครับที่เบอร์เอ้ยที่หมายเลขนะครับศูนย์หกสามสี่สามสองหกเจ็ดสามหกนะครับสามารถ ใช้เลขเมื่อกี้นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ แต่ไม่สามารถโทรได้นะเพราะเป็นเบอร์เก่านะครับผมเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับของหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเนื้อ ดินนะครับเก่าๆ ต่อไปเป็นอ่าเหรียญ เหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับห้วยเขนนะครับเป็นวัดห้วยเขน นี่ น่าจะยังไม่ได้เอาลงหรือเปล่านะครับชิ้นนี้ คุณคุณจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่เก่านะครับเก่า สายหล่อโบราณนะครับต้องยกให้ผมนะครับ <laughs> ก็ พอได้ซื้อได้ขายนะครับ ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะเป็นตะกรุดอ่า ที่ไหนนะครับเนี่ย หลวงอ่า ผมไม่แน่ใจผมก็ลืมสำนักไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเห็น ถักแบบนี้ก็นะครับ เอ๊ะผมลืมจริงๆนะผมลืม กำลังพยายามนึกอยู่นะครับ สงสัยต้องใช้แว่นขยาย ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่านะครับเนี่ย ซื้อมาเป็นน่าจะสำนักแถวๆนี้แหละครับเนี่ย ก็พอได้เห็นรักเก่าๆนะครับ แหมก็ไม่มีกล้องส่องดีๆกับเขานะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บ ตังค์ซื้ออยู่อยู่นะครับยังได้เยอะไม่พอ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชมก็ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมกันและติดตามกันนะครับขอบคุณครับ